สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่เข้ามาแล้วพี่จัมโบ้เอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ฝากแชร์กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนที่จะเข้าที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันพี่จัมโบ้เอขอฝากไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอไว้ด้วยนะครับผมตรงนี้ใครต้องการเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวนะตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด ได้เลยครับผมตรงนี้จะเป็นไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอตอบทุกคนแน่นอนครับตรงนี้แต่บางครั้งอาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยเพราะว่ามีติดงานส่วนตัวด้วยนะครับผมตรงนี้แล้วใครต้องการเข้ามาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอซึ่งมีบริการอยู่สองห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะทั้งสองห้องมีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่แล้วก็มี สมาชิก เป็นหลายร้อยชีวิตครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าหลายร้อยชีวิตตรงนี้เนี่ยบอกเลยพูดคุยกันทั้งวันครับสนุกสนานกันมากๆใครสนใจนะครับก็เข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด ได้เลยแล้วไม่มีค่าเข้าห้องไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดนะครับแต่มีเงื่อนไขบางประการในการที่จะเข้าห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอได้เท่านั้นเองเอาละครับผมทีนี้พี่จัมโบ้เอก็จะพาเข้าที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้ดีกว่าครับซึ่งวันนี้จะเป็นฟุตบอลดัตช์คัพครับเป็นคู่ระหว่างแคมบูครับพบกับไนเมเกนแล้วคู่นี้เนี่ยราคาที่เปิดมาล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ให้แคมบูต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับแล้วคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้ครับ แล้วราคาที่เปิดมาล่วงหน้าเนี่ยพี่จัมโบ้เอบอกก่อนว่าเดี๋ยวที่พี่จัมโบ้เอไปดูมาเนี่ยราคาวันนี้เนี่ยแหมมัน เปิดมาเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าราคา ครึ่งควบลูกไม่มีครับมีแต่ราคา ปอปอกับราคา ครึ่งลูกนะครับไอ้ครึ่งควบลูกเนี่ยหาไม่เจอแล้วครับแหมคู่นี้บอกเลยว่าจากที่ไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นมาคู่นี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอมองแล้วแคมบูดูเหนือกว่าครับเกมนี้นะครับขอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่แคมบูครับต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับผมพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่แคมบูต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับผมหรือเสมอควบครึ่งตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนกันไปแต่ยังไงก็ฝากศึกษาราคาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับผมยิ่งใกล้เวลาก่อนเตะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่าราคาช่วงนั้นจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมแล้วพี่จัมโบ้เอเนี่ยมาทำคลิปเนี่ยก็ตอนเช้าเลยนะครับไอ้ราคาล่วงหน้าก็ดูมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมยังไงก็ฝากศึกษาให้ดีครับยิ่งใกล้เวลาก่อนเตะก็ยิ่งดีเลยเพราะว่าก่อนเตะสักครึ่งชั่วโมงก็จะมีการแจ้งตัวผู้เล่นเอาละครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปพี่จัมโบ้เอก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยใส่แมสใส่ชิลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำนะครับผมตรงนี้แหมเพราะว่าโควิดมันยังอยู่กับเราครับแล้วก็ตอนนี้อากาศมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นยังไงเนี่ยก็ฝากดูแลสุขภาพกันให้ดีขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก นะฮะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้วันหวยออกนะฮะใครมีเลขเด็ดนะครับแนะนำอามาหน่อยนะครับตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอท่านเดี๋ยวจะไปด้วยสัก สองร้อยคูณสองร้อย หรือว่า ห้าร้อยคูณห้าร้อย เลยนะฮะวันนี้ก็นะฮะพรีเมียร์ลีกสามคู่นะฮะรวมทั้งโคปาเดเลแล้วก็โคปาอิตาลีหรือว่าเออเขาเรียกอะไรบอลถ้วยของอิตาลีวันนี้มีอยู่สองคู่แต่วันนี้นะฮะทีเด็ดมัดรวมหนึ่งคู่นะฮะเป็นคู่ระหว่างซามพ์โดเรียโคปานะฮะบอลโคปาของอิตาลีเนี่ยบอลถ้วยอิตาลีเนี่ยซามพ์โดเรียเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของโตริโนราคาเสมออยู่ที่ซามพ์โดเรียเจ้าบ้านโอ้โหบอกได้เลยครับคู่นี้ตีสามตรงสนุกแน่นอนนะฮะอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะฮะนอกเหนือจากหนึ่งคู่คู่ระหว่างซามพ์โดเรียกับโตริโนแล้วก็ทักมาหาได้เลยตามที่ขึ้นทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอท่านนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อข้อมูลสถิติของสองทีมนี้เคยพบกันมาสิบเกมซามพ์โดเรียชนะสามเสมอสี่แพ้สาม สองเกมล่าสุดนะฮะสองเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งซามพ์โดเรียเกมแรกเนี่ยนะฮะชนะโตริโน่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ซามพ์โดเรียไปเยือนโตริโน่เนี่ยชนะมาสามเอ่อแพ้นะฮะซามพ์โดเรียแพ้ ศูนย์สาม บอลคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอซามพ์โดเรียเนี่ยเขาเรียกว่าบอลบ้านใครบ้านมันแล้วเกมนี้เป็นบอลถ้วยซะด้วยนะฮะเกมล่าสุดทางฝั่งซามพ์โดเรียในลีกไปเยือนเจนัวชนะ สามหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้แพ้ลาซิโอ หนึ่งสาม แพ้ฟีออ หนึ่งสาม นะฮะแล้วก็มีชนะเวโรนาในบ้านตัวเองแล้วก็ชนะซาแลนิตาน่านะครับห้าเกมชนะสามแพ้สองนะฮะส่วนผลงานการเล่นในบ้านดีไหมฮะ สี่เกมที่เล่นในบ้านชนะเวโรนาหนึ่งเกมนอกนั้นแพ้สามเกมนะถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะฮะในการแพ้นะไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่าชนะนะนะครับส่วนทางฝั่งโตริโนเกมล่าสุดนะฮะโอ้โหนะฮะปลดล็อกในรอบสี่เกมนะฮะเล่นในบ้านตัวเองชนะโบโลญญานะครับนะสองประตูหนึ่งก่อนหน้านี้เสมอกายาลี่แล้วก็เสมอกับเอมโปลีทีมน้องใหม่นะฮะมีแพ้เอโรมาด้วยนะฮะก็ผลงานตามทรงเลยนะฮะบอลนะฮะอันดับท้ายตารางครับนะส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ต้องพูดถึงครับทางฝั่งโตริโนยังไม่ชนะใครมาห้าเกมติดเกมล่าสุดเสมอกายาลี่ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะเสมอกายาลี่ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยแพ้มาสี่เกมติดนะครับราคาเสมอเจ้าบ้านซามพ์โดเรียถูกแล้วเพราะว่าบ้านใครบ้านมันคู่นี้เจอกันนะฮะใครเล่นที่บ้านก็มีโอกาสที่เก็บชัยชนะมากกว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับได้เปรียบเสียงเชียร์ด้วยแล้วบอลโคปารอบนี้ด้วยนะฮะแน่นอนว่า นักเตะหน้าเก่าที่ยังบาดเจ็บอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ย ซามพ์โดเรียไม่ว่าจะเป็นมิเคลดัมสการเนี่ยโอ้โหดัมสการนี่เจ็บยาวน่าจะเจ็บยาวครับรวมทั้งโมเมดอิตาเลนโรนโดวีล่านะครับที่บาดเจ็บอยู่นอกนั้นหน้าสองตัวฟานชิโก้คาปูโต้ยืนคู่กับ มาโนโลนะครับกับเบียรินี่นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกบินอันเดสนะฮะมอร์เทนทอบี้อันโตนิโอคาสเดวาได้ลงในเกมนี้ส่วนโตริโน่กระทิงหินไม่รู้หินหรืออ่อนไม่รู้นะ <laughs> เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยน่าจะเป็นกระทิงอ่อนนะฮะเล่นเป็นทีมเยือนห้าเกมนะแพ้สี่เสมอหนึ่งเกมไม่ชนะทีมไหนเลยหน้าเป้าเป็นอันโตนิโอซาเบเลียนอกนั้นก็จะเป็นพวกมาโกเปซ่าคริสเตียนอันดิตินะครับโยเซฟเบลกาโลนะครับนะแล้วก็ดานิโลบาเซลลี่ลงได้ในเกมนี้วินเฟรดซิงโก้นะฮะแล้วก็ชาชากูดกิตนะได้ลงในเกมนี้เห็นบอกว่าราคาเสมอซามเรียถูกแล้วเจ้าบ้านน่าตามเชียร์มากกว่านะเป็นบอลถ้วยบอลโคปาด้วยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เจอกันในลีกบ้านใครบ้านมันทีมไหนเล่นในบ้านของตัวเองก็มีโอกาสทีมนั้นนะที่จะชนะแต่เห็นบอกว่าเกมนี้ราคาเสมอซามโดเรียเนี่ยน่าตามเชียร์มากกว่านะครับทีเด็ดบอลรวมประจำค่ำคืนนี้อยู่ซามเรียราคาเสมอนะมีโอกาสถ้าเกิดเสมอก็โยนไปนะมีโอกาสลุ้นถึงคว้า สามคะแนนได้ในเกมนี้แล้วเป็นบอลถ้วยด้วยเอ็นมองว่าสภาพความพร้อมนักเตะนะฮะเอ็นมองว่ายังไงซามพ์โดเรียค่อนข้างพร้อมกว่านะฮะโตริโนในเกมนี้และผลงานค่อนข้างนะฮะเหนือกว่านิดๆนะครับผมนะอ่ะเหมือนเดิมนะครับอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมวันนี้พรีเมียร์ลีกสามคู่นะทักมาเลยนะเดี๋ยวจัดให้แบบฟรีๆนะไม่ต้องเสียกระตังจักรบาทนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา เอฟ ซี ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ คู่ระหว่างเจ้าบ้านเชลซีนะคะ ทีมอันดับที่ สาม เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนาะทีมอันดับที่ สิบสี่ ค่ะ เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของบ้านเรานะ ข้อมูลค่ะสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมานะ ก็เป็นทางด้านนะคะเชลซีชนะไปสองและก็แพ้ไปสามเนาะห้านัดหลังสุดที่สองคู่นี้เจอกันมานะคะ ผลงานค่ะของทางด้านนะคะ เจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็เป็นการชนะไปสองเสมอสามและก็ยังไม่แพ้ใครเลย ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะคะ ผลงานห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ยังไม่ชนะใครเลยเป็นการเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสี่ค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะคะ ก็เปิดมาให้ที่เรทราคาลูกครึ่งแล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็เปิดมาให้ที่เรทราคาลูกครึ่งควบสองแต่เป็นทางด้านนะคะ ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันค่ะ เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านเชลซีค่ะ เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ค่ะ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะคะ ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ที่คืนฟอร์มกลับมาเก่งได้อีกครั้งหนึ่งนะ ล่าสุดนะคะ นัดล่าสุดก็เอาชนะลีดยูไนเต็ดมาได้นะ ซึ่งสร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับตัวเองอีกด้วย เป็นการเก็บชัยนะคะ หนแรกในรอบ สาม เกมกับทุกรายการเลยเนาะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะคะ ความพร้อมของทีมนั้นก็ยังคงมีปัญหาอยู่รวมๆนะคะ รวมไปถึงผลงานนะคะที่ยังไม่นิ่งอยู่ด้วยนะทำให้นะคะตลอดนะคะ สิบ เกมหลังสุดกับ ทุกรายการของทางด้านทีมเยือนนั้นนะยังไม่ชนะใครเลยเป็นการชนะมาแค่หนเดียวเท่านั้นเองนะ ดูแล้วนะคะ เกมนี้อิงดาวมองว่าเชลซีนะคะ น่าจะเตรียมความพร้อมมาดีกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันอยู่พอสมควรค่ะ ที่เด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะคะ ขอเลือกเชียร์นะคะ ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านเชลซีนะคะ ต่อไปที่เรทราคาลูกครึ่งกันได้เลย แล้วก็ติดปลายนวมนะคะที่สูงแรกไว้ด้วยนะคะ หนึ่งเม็ดนะ แล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมนะคะ ไว้ด้วยที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะคะ ยังไงนะคะ คู่นี้ยิงกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด นะคะ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะก็กราบสวัสดีครับก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับอันนี้เป็นบอลทางด้านโคปาอิตาลีครับนะครับเป็นคู่ระหว่างสเปเซียนะครับผมทางด้านเลเช่นะครับราคาเปิดมาทางด้านสเปเซียนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกเลยนะครับแต่เป็นปัจจุบันนะครับไหลเป็นราคาปอกแต่ลุงคนนี้นะครับจะให้รองที่ราคาครึ่งลูกดูแล้วกันนะครับสเปเซียในอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับในอ่าดิวิชั่นหนึ่งเนาะหรือว่า กาโซอ่ากาโซเซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะครับส่วนด้านเลเช่เนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับของทางด้านดิวิชั่นสองนะครับหรือว่าอ่ากาโซเซเรียอาอิตาลีสองนั่นเองนะครับวันนี้นะครับโคจรกันนะครับในบอลถ้วยนะครับโคปาอิตาเลียนะครับ ราคาเปิดมาเนี่ยจริงๆคือราคาครึ่งลูกเลยนะครับแล้วก็ไหลมาเป็นราคาปอตอนนี้แต่ก็ยังเป็นอ่าราคาปอเนี่ยแต่ว่าค่าน้ำยังจ่ายอ่าเป็นน้ำดำสองฝั่งนะครับก็ถือว่า สูสีนะครับคู่นี้สูสีเลยนะครับเลเช่ก็เคยขึ้นมาอยู่ ดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่วงลงไปนะ เลยราคาเปิดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยราคาหนึ่งคูณสองตอนนี้คือขยับเข้ามาสูสีกันแล้วจากเลนแรกที่จ่ายค่อนข้างที่จะสเปเซียขาดเลยนะครับจากเลนแรกคือจ่ายหนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดตังค์นะครับปัจจุบันเพิ่มเจ้าบ้านเนี่ยเป็นสองบาทสิบห้าตังค์แล้วก็ทางด้านทีมเยือนเนี่ยสามบาทหกสิบตังค์นะครับปัจจุบันลดเหลือเพียงสามบาทยี่สิบตังค์เท่านั้นส่วนราคาเสมอนะครับก็จบอ่าอยู่ที่สามบาทห้าสิบตังค์คู่นี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะจบสูงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเปิดมาค่อนข้างที่สูงเลยเป็นสองลูกครึ่งคูณสามนะครับกดที่สองลูกครึ่งก็ได้นะถ้าใครจะเล่นสกอร์สูงนะครับ แต่หน้าบอลนะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้เล่นทางด้านเลเช่นะครับบอลรองไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะเพราะว่าราคาน้ำนะครับหนึ่งสองก็ไหลลงมาแล้วก็ ราคาแฮนดิแคปก็ลดลงมาด้วยนะครับเอาชัวร์เลยนะครับจิ้มที่ราคารองครึ่งลูกได้เลยนะครับราคาน้ำแบบนี้เนาะ ส่วนสถิติที่เจอกันของสองของสองทีมนะครับ อ่าเจ็ดนัดล่าสุดนะครับทั้งคู่ที่เจอกันมานะเจอกันล่าสุดคือปี สองพันสิบเก้านะเป็นเลเช่ที่เอาชนะได้สองต่อหนึ่งเนาะแล้วก็เป็น คือเจ็ดนัดเนี่ยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับก็ผัดกันแพ้ชนะไปคนละสองนัดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คืออีกสามนัดก็คือจบที่ผลเสมอหมดเลยนะส่วนวันนี้นะครับอ่าเปเซียเป็นต่อก็จริงนะครับแม้จะได้เล่นในอ่าดิวิชั่นที่ดีกว่านะครับ แต่คิดว่าเนี้ยคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มันจะสูสีนะจะแพ้จะชนะกันยากนิดนึงนะแต่ว่า นัดล่าสุดที่เจอกันคือปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นทางด้านเลเช่ที่ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกเชียร์นะครับเลเช่ดีกว่า <coughs> ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับก็เป็นการ แพ้ไปถึงสี่นัดเลยแล้วก็เสมอหนึ่งนัดยังไม่ชนะใครถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนด้านเลเช่นะครับก็ห้านัดเนี่ยเป็นการชนะไปสองเสมอสองแพ้สองเอาแพ้ไปหนึ่งนะครับแพ้ปิซ่านะก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับแพ้ปิซ่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยตอนนี้นะครับห้านัดสุดเนี่ยเป็นทางด้านอาเลเช่ที่ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสถิติที่เจอกันราคาน้ำนะครับแล้วก็ฟอร์มล่าสุดขอเลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนเลเช่รองที่ราคาครึ่งลูกแล้วกันนะครับส่วนใครนะครับอยากเข้ากลุ่มลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติม add ไลน์มาได้ แอท วาย เอ็ม หก แปด นะครับตามนี้เลยเนาะ ขอสรุปอีกทีนะครับว่าให้ลองเลชเช่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนนี้ลุงยิ้มขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช้ได้
ใช่ถ้าไม่ใช่
อ่ะ
คัด
รถแข่ง
กราบสวัสดีโอแมบองปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านนะครับนะที่เดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งเต็งบอลเป็นทีเด็ดบอลมัดรวม
แน่นอน แล้วรี รีไปด้วย กองไปด้วยเทอร์โบไปอีกหน่อยชิบหายแล้วคลัตช์ลื่นแน่นอน
นะฮะประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับท่าน
คลัตช์นี้ต้องเปลี่ยนเป็นระบบไหนเป็นวงแหวนหรือว่าจะเป็นแบบเดิม
สำหรับวันนี้นะครับหยิบยกคู่ระหว่างนะครับ
น่าจะเป็นวงแหวนพี่เพราะว่า
จบสุดเนาะ
อาเตียโรนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบาเลนเซียนะครับทุกท่าน
รอบสองลูกค้าจะเก็บน้อย ลูกค้าก็จะเก็บแค่แผ่นกระหวี
สำหรับคู่นี้นะครับกับ
อืม
เพราะว่าแปลงเป็นสิบนิ้ว
เรทราคานี้กับราคาหน้าบอลเปิดมาให้เป็นฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซีย
ถ้าหน้าของเดิมมันใหญ่มันก็จะแพงแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนแหวนอ่ะ
ต่อในเรทราคาสองลูกครึ่งไหลลงมาเหลือสองลูกแล้วก็มา
อ๋อมก็รับอ๋อมก็รับยกครับ
ต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับทุกท่าน
คือเรียกง่ายคืออู่นี้ต้องครอบคลุมหมดแหละ
ครบครับ
สำหรับคู่บอลคู่นี้จากเรทราคาที่ไหลลงมานะครับมองดู
ราคาเท่าไหร่ของแบรนด์อะไร
ค้าเหรอพี่
แล้วไม่
อืม
ค้าก็เบียร์เคนี่
แปลกนะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าเทียบจากเชิงชั้นจากคุณภาพตัว
ง่ายดิจบ
ใช่
นักเตะเป็นทางด้านบาเลนเซีย
จบเลย
อืม
ที่ดูเหนือชั้นมากกว่านะครับแต่เรทราคาที่ทำไมถึงไหลลง
นี่ไงก็รายละเอียดคือ จุดเล็กๆจะมีไม่ใช่ว่าเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยแม่งมาผมอ๋อมแม่งกำเงินแสนเฮ้ย
เพราะว่านะครับด้วยเรื่องของทางด้านตัวนักตัวนักเตะตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับมีการ rotation นะครับ
มีอะไรมาต่อยอดได้
ไม่หรอกผมจะเป็นลูกค้าแบบอันนี้พี่แบบว่า
เป็นชุดตัวสำรอง ในการลงเล่นนะครับทุกท่านแต่ตะเข่งเต็มบอลก็ยังมองว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า
พี่ ผมทำอันนั้นอันนั้นอันนั้นมาแล้ว
อ่า
ทางด้านบาเลนเซียเนี่ยนะครับจะส่งชุดตัวสำรองในการลงเล่นแต่ก็ยังค่อนข้างน่าไว้ใจได้อยู่นะถ้าเทียบจากคุณภาพตัวนักเตะแล้วนะครับทุกท่านประกอบกับฟอร์มในช่วงนี้
ผมจะแนะนำว่าพี่ทำอันนี้ต่ออันนี้ต่อ งบประมาณนี้ มีลูกค้าอยากทำอันนั้นผมบอกว่าพี่กลับมาทำอันนี้ก่อนดีกว่า ผมว่าราคามันเจ็บไปมันไม่มีประโยชน์
ของทางด้านบาเลนเซียเอง
อ๋อมันไม่มีประโยชน์
เอาอันนี้ก่อนอะไร
เนี่ยนะครับถือว่าฟอร์มเล่นได้ค่อน
อืม
อย่างสมมุติว่าลูกค้าสมมติว่า
ข้างดูดีเลยทีเดียว นะครับทุกท่านเพราะว่า
อ่า
จากการลงเล่นเจ็ดนัดเนี่ยนะครับทุกท่านของเขาเนี่ยของทางด้านบาเลนเซียเนี่ยนะครับทุกท่านยังไม่แพ้ใครเลย
remap ชาร์จ เปลี่ยนกระป๋องอันนู้นก็เบอร์เดิมเลย ลูกค้าอยู่ยังมาใส่หัวฉีดเพราะว่าพี่เปลี่ยนเทอร์โบก่อน
เป็นการชนะสี่แล้วก็เสมอสามสามนัดล่าสุดชนะรวดเลยนะครับซึ่งในขณะ
แล้วพี่ก็ใส่หัวฉีด
อ๋ออย่าข้ามขั้น
เดียวกันเนี่ยนะฟอร์มของด้านฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับของ
มันจะมันจะเห็นผลว่า
อ๋อคือทำอะไร
ทางด้านอาเตโรเนี่ยนะครับท่าน
แต่แต่ให้ดีอะผมส่วนมากผมอยากให้เขาแบบเป็นคู่คู่
ฟอร์มสองนัดล่าสุดเป็นการแพ้รวดมาทั้งสองนัดเลยนะครับทุกท่าน
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไงแนะนำหน่อย
ถ้าใส่หัวฉีดไปก่อนมันก็ท่วมอีก
กับฟอร์มก่อนหน้านั้นนะครับท่านในนัดล่าสุดก็ไปแพ้มานะครับท่านถ้าเทียบกันดูแล้วนะครับกับทีมล่างๆนะฮะอย่างอาเตโรเนี่ยนะครับกับเชิงชั้น
ใส่เทอร์โบมาก่อน แล้วก็อีกสามเดือนมันใส่กว่าจะมาใส่หัวฉีดเนี่ย น้ำมันก็ไม่พอ
ในระยะในระยะเวลาที่คุณใช้งานเนี่ยผมว่ามันเกิดการสึกหรอนะ
ของทางด้านบาเลนเซียเนี่ยคนละเรื่องคนละราวเลยนะครับท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับยืนพื้นสองเม็ดนะครับ
มันไม่เสถียรมันไม่ smooth
แต่ลูกค้าบางคนรู้ว่าจะใช้หมอก็ขี่ไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้ชาร์จแล้วค่อยมาเติมเติมตอนโค้งก็ถึงจะ
มองว่ามีให้เห็นแน่นอนสำหรับคู่บอลคู่นี้กดสกอร์สูงได้เลยแล้วก็ ถ้าไม่เน้นสกอร์สูงก็เน้นราคาหน้าบอลได้เลยสำหรับคู่บอลคู่นี้มองว่าวันนี้สกอร์เนี่ยนะครับน่าจะมีให้เห็นสามลูกเป็นอย่างต่ำ
เติมเงิน แต่คือแนะอ๋อมคือแนะนำคือให้ balance กัน ถ้าคุณจะเพิ่มน้ำมันคุณต้องเพิ่ม boost ไปด้วย เนาะ
นะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้ให้อยู่ต่อไปเลยนะครับบาเลนเซียกดต่อไปได้เลยคู่นี้เป็นตัว วี ไอ พี ของตะเข่งเต็งบอลได้เลยแล้วกันนะครับท่านสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากจะรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนอกเหนือจากทีเด็ดบอลตรงนี้นะครับท่านก็อย่าลืม add ไลน์เกณฑ์หนึ่งหกแปดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เพื่อนๆท่านใดกำลังหาสถานที่จิ้มลงทุนนะมีเงินเพียงแค่สิบบาทสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนได้นะครับทุกท่านเมื่อวานก็สเต็ปแตกห้าตัวนะครับเมื่อวานก่อนก็สเต็ปแตกห้าตัวเหมือนกันสองวันติดแล้วนะครับท่านใครที่
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่ คนที่ใส่ใจให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ กับรสชาติที่บอกว่านี่แหละมื้อเย็นบ้านผม
เอ่ออยากจะมาเกาะฟอร์มนะฮะกับตะเข่งเต็งบอลนะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วกันนะครับท่าน
ครบรสชาติทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
สำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม